สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมนะครับมื้อนี้พ่อเฮงกะสิ เอาแนวทางของ FC นะครับ จากทางจังหวัดขอนแก่นนะครับ เพิ่นส่งมาให้ พ่อเฮงกะจอบเบิ่งโดนนั่นล่ะ เพิ่นส่งมาให้นะครับ เพิ่นว่า น่าสนใจนะครับเพราะว่างวดที่ผ่านมามันก็เข้าคือกันนะครับเข้าสี่สามนะครับ เพิ่นส่งมาให้นะครับ เพิ่นก็มีสูตรของเพิ่นนะครับ เพิ่นโชว์มาให้เบิ่งตลอดนะ แต่ว่าพอเฮงเบิ่งแล้วก็บ่เข้าใจหรอกนะครับ แม่นให้เบิ่งแล้วก็บ่เข้าใจ นี่เป็นสูตรของเพิ่น เพิ่นว่า FC จากขอนแก่นนะครับเพิ่นอยากให้นำแนวทางมาลงนะครับ มาลงในช่องของเขา เดี๋ยวพอเฮงก็สิจด ใส่สมุดไว้พร้อมนะครับ เพราะว่าบาง บางเทื่อ อ่า บางเทื่อในไลน์นี่มันก็ มันก็อาจจะลบนะครับ เดี๋ยวสิหายากนะครับ เดี๋ยวไปอธิบายกันในสมุดนะครับเดี๋ยวพอเฮงสิจดใส่สมุดจักแป๊บหนึ่งนะครับ พี่น้องท่านผู้ชมที่เข้ามารับชม งวดนี้เพิ่นปล่อยเป็นงวดแรกนะครับ เพิ่นว่าของเพิ่นเข้าอยู่ตลอดนะครับตามที่พอเฮงสังเกตเบิ่งกะ กะคงสิโอเคอยู่นะครับ คงสิโอเคอยู่ เป็นแนวทางนะครับเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งให้กับพี่น้องท่านผู้ชมนะครับนำไปเปรียบเทียบ กับของเจ้าของผู้ใดมีสูตรอยู่แล้วผู้ใดมีแนวทางอยู่แล้วนะครับหรือว่ามีตัวมักอยู่ในใจเกี่ยวกับความเชื่อความฝัน ก็เอาไป พิจารณาใส่กันเบิ้งนะครับ เดี๋ยวไปเฮียงเขียนแล้ว กสิเอามาอธิบายให้ฟังนะครับ เอามาต่อกันนะครับบัดที่นี้ จะมาแบบนี้นะครับ อันนี้เลขติดบนล่างของเพิ่นนะครับ ติดบนล่างของเพิ่น มียหาโตนะครับสิมีสามมีห้ามีหกมีเจ็ดมีเก้า นะครับ พี่น้องสังเกตเบิ้งนะครับเพิ่นที่จับเพิ่นที่จับวินกันเลยนะครับเพิ่นที่จับวินกันเลยเพิ่นที่จับสามห้า ห้าหก นะครับนี่เพิ่นที่จับเท่านี้นะครับ เพิ่นเอาเจ็ดกับเก้านี่มาเปลี่ยนหลักร้อยนะครับสังเกตเบิ้งนะครับเด้อ สังเกตเบิ้งสองตัวของเพิ่นนะครับ มีห้าสามสามห้าห้าหกหกห้านะครับ มีเลขอยู่สองชุดสองสองคู่นะครับแต่ว่าไปกลับก็สิเป็นสี่ นะครับ บานี้เพิ่นที่จับเจ็ดนะครับเอาเจ็ดนี่ มาเป็นหลักร้อยนะครับเจ็ดห้าสาม นะครับเก้าห้าสามเห็นบ่ครับ แล้วก็สามเจ็ดเก้านะครับนี่เป็นไลเตอร์เลขคี่นะครับสามเจ็ดเก้านะครับเพิ่นสิวินอยู่ในภายในหาโตนี่นะครับเพิ่นสิวินอยู่ในภายภายในหาโตนี่ แต่เพิ่นก็บ่ให้รายละเอียดว่า ไปกลับบ่นะครับ เพิ่นก็บ่ได้ให้รายละเอียดหม้องหันนะครับ แต่ว่าพอเห็นก็อยากชวนพี่น้องท่านผู้ชมนะครับมาเบิ่งดีๆนะครับเพิ่นจับนี่เพิ่นได้จับคู่หน้านะครับนี่สามห้าห้าสามเห็นไหมครับ แล้วก็ห้าหกหกห้านะครับโดยเอาเก้ากับ เอาเจ็ดกับเก้านะครับมาเป็นเลขหลักร้อยก็สิได้เจ็ดห้าสาม เก้าห้าสาม สามเจ็ดเก้า นะครับ นี่เพิ่นก็ให้ห้าสามสามห้า ห้าหก หกห้านะครับ แสดงว่าทั้งหมดทั้งมวลอยู่นี่เพิ่นสิเน้นห้าสามนะครับเห็นสามเห็นสามโตวบ่ครับ สิมีแต่ห้าสาม ทับกันอยู่นี่นะครับ มีแต่ห้าสามทับกันอยู่นี่ เดี๋ยวเพิ่นยังกันสิวงกลมให้ไหม นะครับ เน้นไปที่ห้าสามนะครับตัวรองนะครับ ก็คือห้าหกนะครับ เป็นแนวทางนะครับเพิ่นให้ไว้เป็นแนวทางเพิ่นเห็นกะ ที่แรกก็ตัดว่าสิตัดสินใจบ่ลงบ่ลงคลิปนะครับว่าสิเบิ่งอีกจักรอบซะก่อนแต่เพิ่นก็บอกว่า ให้เอาลงช่องเลยนะครับเพราะว่าเพิ่นก็มีความมั่นใจหลายนะครับ เพิ่นก็บอกว่าเอาลงช่องไปเลย ให้เป็นแนวทางของ FC นะครับท่านผู้ชมทุกท่าน นะเพิ่นย่านมันเสียเวลานะครับ เพิ่นก็เลยให้ลงช่องไปเลย ตามที่พี่น้องเห็นนี่แหละนะครับนี่ เพิ่นให้ลงช่องไปเลย เพิ่นกำกับมาว่าลงช่องว่าซั่นให้เอาลงช่องไปเลยนะครับ นี่คือที่เพิ่นเขียนให้นะครับเพิ่นส่งมาทางไลน์นะครับ ก็ตามกันโดนอยู่นะครับตามกันโดนอยู่แต่ปีกายนี่นะครับ เนี่ยแต่ปีกายนะครับตามมาเบิ่งกันมา นี่ แต่พอเห็นกับบ่ได้นำเอาแนวทางของเพิ่นมาลงนะครับ งวดนี้เป็นงวดแรกนะครับเด้อ งวดแรกนะครับ หลักฐานการ ที่เพิ่นส่งมาให้นะครับ เนี่ยเพิ่นกำกับไว้ว่าให้ลงช่อง นะครับ เพิ่นว่าให้ลงช่อง พอเห็นกันเลย เอามาลงช่องนะครับ พี่น้องท่านผู้ชมนะครับผม มักจะ แคปหน้าจอเอาไว้นะครับ แคปหน้าจอเอาไว้ถ้า เบิ่งนะครับไว้ถ้าตัดสินใจนะครับประกอบการตัดสินใจไว้เป็นแนวทางนะครับเด้อ ขอย้ำว่านี่เป็นแนวทางนะครับทางช่องก็เป็นสื่อนำเสนอนะครับเป็นสะพานบุญให้ พี่น้องกับอาจารย์เพิ่นนะครับ ให้ได้ รู้ได้เห็นได้ทราบแนวทาง ของเพิ่น อ่า แคปหน้าจอด้วยครับเด้อแคปหน้าจอเอาไว้หรือผู้ใดจดแล้วจดทันก็จดเอานะครับ เพราะว่าทุกมื้อนี่พอเฮงสิเฮ็ดคลิปบ่บ่ให้ยาวนะครับ บ่ให้เกิน บ่ให้เกินไปนะครับ ส่วนว่าพอเฮงก็สิเฮ็ดประมาณแปดนาทีกว่าๆนะครับ ก็น่าสนใจนะครับ เพิ่นจับวินกันเลยนี่น่าสนใจนะครับพอเฮงว่าน่าสนใจมากๆเลย หรือพี่น้องท่านผู้ชมบ่พร้อม นะครับก็เก็บไว้เป็นสถิตินะครับเด้อ เก็บไว้เป็นสถิติ อันนี้เพิ่นกลับให้แล้วนะครับเนาะเบิ่งแล้วเพิ่นกลับให้แล้วนะครับ ห้าสามสามห้าห้าหกหกห้าเพิ่นกลับให้แล้ว เพิ่นว่าติดบนล่าง ไปกลับบนล่าง ก็มีอยู่แค่ สี่คู่ กันเขาสิตัดเป็นสองตัวนะครับ เอาก็ให้พี่น้องท่านผู้ชมนะครับผม โซกๆมันหมานเด้อนะครับกับแนวทางของ FC ขอนแก่นนะครับ มาพบพ้อกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้องนะครับ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงทุกทุกคนครับสวัสดีครับ